สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แต้วพาเพื่อนๆและคุณลูกค้านะคะ ไปชมที่ดินสวนผลไม้นะคะ ขนาด 100 ตารางวานะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นมะยงชิดนะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ตำบลทองหลางอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะ
ตรงนี้คือหน้าแปลงที่ดินนะคะ ที่ท่านเจ้าของเขาล้อมรั้วไว้นะคะ ปักเสาปักเขตไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างหน้านะคะ กว้างประมาณ 13 เมตรนะคะ ด้านหน้านะคะ หน้ากว้าง 13 เมตร ลึก 30 เมตรนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ กว้างประมาณ 15 เมตรค่ะ สวนมะยงชิดเล็กๆนะคะ 100 ตารางวา ราคา 470,000 บาทนะคะ ฟรีโอนนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนัดชมพื้นที่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์แต้ว 0847793287 ค่ะ
ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ นัดชมพื้นที่ได้เลยนะคะสำหรับสวนผลไม้ผสมนี้นะคะ 100 ตารางวานะคะ มีมะยงชิด 6 ต้น มะนาว 7 ต้น มะม่วง 6 ต้น กระท้อน 1 ต้นนะคะ ต้นกล้วยมีมากกว่า 10 ต้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนัดชมได้เลยนะคะ สำหรับถนนนะคะที่เข้ามาจนถึงหน้าแปลงนะคะ ลงมาจากถนนหน้าบ้านที่เป็นถนนลาดยางนะคะ ประมาณ 40 เมตรค่ะ ถึงหน้าแปลงที่ดินเลยนะคะ ซึ่งถนนท่านเจ้าของได้ทำเป็นสาธารณะแล้วนะคะ สามารถใช้ร่วมกันได้เลยค่ะ ความกว้างของถนนนะคะ ประมาณ 5 เมตรค่ะ